เด็กๆไม่ได้ต้องการอาวุธเรือรถถังเครื่องบินเอามาไว้จัดงานในงานวันเด็กนะคะแต่เด็กและครอบครัวต้องการสวัสดิการขั้นพื้นฐาน
เราไม่อาจตัดสินได้ว่าเราจะให้เงินเด็กแรกเกิดทุกคนเท่ากันหมดเพราะเราถือว่าวันนี้เรามีข้อจำกัดในเรื่องฐานะการคลัง
ท่านประธานยังจำนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ใช้หาเสียงได้หรือไม่คะถ้าจำไม่ได้ดิฉันจะทบทวนให้ฟังค่ะพรรคประชาธิปัตย์ชูนโยบายเกิดปั๊บรับแสนเฉพาะเงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้าเนี่ยหาเสียงไว้ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนพรรคพลังประชารัฐชูนโยบายมารดาประชารัฐเงินอุดหนุนเด็ก สองพัน บาทนี่ผ่านมาสองปีกว่าแล้วนะคะนับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารก็ยังไม่ทำตามสัญญาเลยค่ะ
วันนี้เราไม่อาจตัดสินได้ว่าเราจะให้เงิน เด็กแรกเกิดทุกคนเท่ากันหมดเพราะเราถือว่าวันนี้เรามีข้อจำกัดในเรื่องฐานะการคลังขอให้ท่านเปิดใจให้กว้างงบที่พัฒนาเด็กแรกเกิดนั้นไม่ได้พัฒนาเด็กแรกเกิดเฉพาะหนึ่งวันจนถึงหกขวบเท่านั้นหรือหกปีเราพัฒนาทุกช่วงวัย
และจากงบประมาณปีหกห้าถ้าจะปรับเป็นหกร้อยบาทจริงๆเนี่ยใช้งบประมาณเพิ่มแค่เพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านเองค่ะหรือแค่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบรายจ่ายประจำปีหกห้าทั้งหมดเทียบง่ายๆก็คือร้อยละสี่สิบเอ็ดสตางค์ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำถูกกว่าเรือดำน้ำ สองหมื่น ล้านของรัฐบาลอีกเด็กๆไม่ได้ต้องการอาวุธเรือรถถังเครื่องบินเอามาไว้จัดงานในงานวันเด็กนะคะแต่เด็กและครอบครัวต้องการสวัสดิการขั้นพื้นฐาน
ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินแค่เดือนละหกร้อยบาทพอครบหกขวบแล้วก็เลิกยังยังมีเงินสงเคราะห์เด็กยากจนมีเงินสงเคราะห์ครอบครัวอุปถัมภ์จนเด็กนั้นอายุครบสิบแปดปีมีกองทุนคุ้มครองเด็กแล้วก็มีเด็กที่เรียนฟรีสิบสองปีนอกจากนั้นแล้วเด็กที่เรียนอุดมศึกษานั้นหลายท่านไม่ทราบว่าค่าเรียนค่าเทอมที่จ่ายวันนี้เป็นเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนทั้งหมดที่เหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องออกดูแลเพื่อพัฒนาคุณภาพของประชากรของประเทศ
หากมองภาพรวมงบประมาณปีหกห้าด้านสวัสดิการประชาชนส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประกันสังคมเงินอุดหนุนเด็กเล็กเบี้ยผู้สูงอายุสวัสดิการผู้พิการนะคะผู้ด้อยโอกาสทางสังคมเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยลดลงไปเกือบ ส มหมื่นห้าพัน ล้านบาท เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันคิดว่าควรเปลี่ยนการลงทุนกับอาวุธ มาเป็นการลงทุนกับมนุษย์ได้แล้วค่ะ
แต่ขอกราบเรียนท่านว่าทุกอย่างมีข้อจำกัดรัฐบาลนี้จัดงบประมาณอยู่ในความจริงบนข้อจำกัดในวิกฤตต่างๆเราคงไม่สามารถจัดงบมหัศจรรย์เนรมิตทุกเรื่องแล้วก็ให้ทุกคนได้ทุกอย่างที่ต้องการแต่ยืนยันได้ว่างบประมาณที่เสนอต่อสภาให้พิจารณานี้เราตั้งใจช่วยคนจน ช่วยคนด้อยโอกาส ช่วยคนยากลำบากแล้วเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง